ป๊าดนี่ขนาดหิมะยังไม่ตกแล้วพี่น้อง หนาวขนาดเลยจ้า หนาวขนาดเลย ต้องเดินจับมือกันกับคุณตา โอ้โห วิวดีพี่น้อง แต่ว่าเย็น ถ้ามาคราวหน้าช่วงหิมะตกถุงมือมาด้วย ถุงมือเสร็จแล้วก็ เสื้อไม่งั้นนะ ปวดพี่น้อง ยายคงเดินลงเดินต้านลมโอ้โห เขาก็มีของขายมีอะไรด้วยนะพี่น้อง คุณตาเขาเป็นฝรั่งเขาไม่เย็นหรอกไม่เหมือนคนไทย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงโน้นอีกทีนะ